อะไรคือค่าใช้จ่ายที่สัมการบวกกับทางภาษีหลายๆคนวันนี้นะคะ่ะทาธุรกิจนะคะในรูปของนีติบุคคลแล้วปรากฏว่าเอาค่าใช้จ่ายะคะ่ะมาใช้กับทางกรมสรรพากรแต่พอสุดท้ายะคะ่ะก็ใช้ไม่ได้เพราะเจอสรัรพารบวกกับทางภาษีเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าบางครั้งนะคะที่เรานําค่าใช้จ่ายมาใช้ะคะ่ะมันเป็น ่ใช้จ่ายส่วนตัวมันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายจริงของกิจการไงแต่เราอ่ะก็คิดว่าเอ้าก็จ่ายไปก็เอามาใช้กัสบสมกสมรณ์ไงทั้งๆั้ที่จริงพอสมสมบรบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะเหมือนบางครั้งสมมติว่าบางคนบอกว่าอาจารย์คะ ซื้อปะคาบมาอะ่ะปะคาบมาแก้ห่วงจุยแล้วเอาปะคาบไปไว้ที่บ้านใช่ไหมแต่ว่าจะเอาค่าปะคาบอะมาเบิกกับบริษัทอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ค่ะเราเอาไปใช้สม่ากรก็บวกกับทางภาษีอะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เราอะค่ะจะต้องรู้จะได้ไม่เจอสม่ากรบวกกับทางภาษีนะคะและถ้าอยากจะรับสาระความรู้ดีๆก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธีบายโนนวันเช็คเอ็กเปิดค่ะและถ้าไม่อยากจะพค่าสาระความรู้ ก็สามารถกดติดตามได้ที่อ Aside e x เปิดทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจําไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประยะระัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ